ส่วนใหญ่พี่ก็คือไปวัด เพราะว่าพี่ทำเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมในวัดด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ บางทีก็ไปแล้วเข้าไม่ได้ <laughs> เคยไปแบบวัดสุทัศน์วัดสุทัศน์ปิดเข้าไม่ได้ช่วงนี้ปิดโควิดอะไรเงี้ย ก็ต้องรอจังหวะดีๆ
ถ้าให้เล่าผลกระทบจังๆที่เกิดกับคนเขียนบทในฐานะนักประพันธ์และเขียนบทโทรทัศน์ให้ละครพีเรียดของ ThaiPBS เรื่องบุษบาลุยไฟ ก็ติดตรงที่การทำ research ค่ะ เพราะว่าข้อมูลฉากหลังต่างๆมันต้องเป๊ะ แต่บางครั้งเนี่ยถ้าเข้าไปสถานที่จริงหรือไปเก็บข้อมูลไม่ได้ ในมุมของทิพย์ธิดาสัทธาทิพย์หรือว่าปราณประมูลค่ะเลยเลือกแก้ปัญหาด้วยการเขียนบทคร่าวๆไปก่อน แล้วค่อยมาแก้ไขข้อมูลภายหลังให้สมจริงเพื่อให้บทเดินหน้าก็เป็นความยากของทีมเขียนบทในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ซึ่งทิพย์ธิดาบอกว่าสิ่งที่ยากจริงๆ คือตอนถ่ายทำนี่แหละค่ะ ที่ทีม production และผู้กำกับต้องเอามาทำตามมาตรการป้องกันโรคทีหลัง อย่างเช่นการใช้มุมกล้องหรือว่า Special Effect ค่ะ
พี่ว่าไม่มีนะหมายถึงว่าในด้านตัวเรื่องอ่ะไม่มีแต่บางทีเราก็ต้องคิดเผื่อๆเขาหน่อยว่าถ้าเราเขียนฉากประมาณนี้เขาต้องไปทำยังไงให้มีทางออกได้
เพราะเป็นคนเขียนบทฝีมือฉกาจทำงานมานานกว่า 40 ปี ทิพย์ธิดาก็มาเป็นหนึ่งในวิทยากรพิเศษ โครงการบ้านบทให้ค่ายละครดังด้วยนะคะ สอนเทคนิคแนะแนวทางให้คนรุ่นใหม่อายุไม่เกิน 25 ปี ที่มีใจรักในงานเขียน ให้เข้ามาเป็นอีกกำลังสำคัญของวงการค่ะ เพราะตอนนี้กระแสสตรีมมิ่งมาใช่ไหมคะคุณผู้ชมทำให้คอนเทนต์ไทยก็เป็นที่ต้องการเยอะ ส่วนทางกับจำนวนคนเขียนบทที่มีน้อยค่ะ จึงจำเป็นต้องพัฒนาคนใหม่ๆเพื่อมารองรับตลาด และจะได้ไอเดียคอนเทนต์ที่ทันสมัยด้วย เห็นได้ชัดจากการทำงานของทิพย์ธิดานะคะ ตอนนี้คิวยาวไปจนถึงปีหน้าแล้ว และทุกครั้งก็จะดึงคนรุ่นใหม่เข้าทีมเขียนบทด้วยเสมอค่ะ
จริงๆคนรุ่นใหม่เนี่ยบางทีเขาก็ไม่ค่อยกล้านะคือเขากล้าคิดแต่ว่าพอทำออกมาจริงเขากลับทำเหมือนที่เขาเคยเห็นมาแล้วเราต้องแบบเหมือนไปให้กำลังใจเขาว่ากล้าเหอะ คือเราขาดอยู่นะ เราไม่ต้องการคอนเทนต์ที่ซ้ำซากแล้วอะ อย่างพี่เขียนมา 40 ปีแล้วเนี่ย มันซ้ำแค่ไหนล่ะ
เราต้องการคนเขียนบทอีกเยอะมากเลย โดยเฉพาะคนเขียนบทซึ่งมีคุณภาพ เราต้องพูดได้เต็มปากเลยว่า มีน้อยเทียบกับงานที่เรามีอยู่ในตลาดนะครับ คนเขียนบทยังมีน้อยอยู่มาก เพราะฉะนั้น <coughs> โครงการบ้านบทที่เราทำขึ้นมาวันนี้ครับ ก็ เราพยายามจะสร้างบุคลากรขึ้นมาใหม่ เพื่อตลาดวงการบันเทิงบ้านเรา
การพัฒนาคนรุ่นใหม่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับงานเขียนบทนะคะ แต่ปัญหาหนึ่งที่เจอคือหลายคนยังติดกรอบอยู่ค่ะ ซึ่งกรอบที่ว่าก็คือข้อจำกัดของสื่อบางประเภท และการนำเสนอประเด็นที่ยากจะพูดถึงในไทย เพียงเพราะติดคำว่าศีลธรรมอันดี ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ขัดขวางการพัฒนาของคอนเทนต์ไทยค่ะ